สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอ้อมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของ นูสกิน นะคะ อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ชุดนี้เนี่ยเป็นครีมบำรุงค่ะ มีชื่อว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หน้าตาของเขาเป็นยังไงนะคะ นี่เป็นอย่างนี้นะคะ ชุด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานี้เนี่ยเขาก็จะไปช่วยในการต่อต้านริ้วรอยนะคะ แล้วก็ลดฝ้าลดกระให้กับผิวหน้าของเรานะคะ ทำไมถึงอยากแนะนำชุดนี้ เพราะอ้อมีความรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ให้กับสาวๆแทบจะทุกคนนะนะคะ มันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าพอเราอายุมากขึ้นน่ะ พวกริ้วรอยแล้วก็ฝ้ากระมันแทบจะมาพร้อมๆกันเลยบนใบหน้าเรานะคะ เอ่อ ก็เลยมีความรู้สึกว่าชุดนี้มันตอบโจทย์ให้ให้กับสาวๆเราแทบจะทุกคนเลยอีกอย่างหนึ่งเนี่ยชุดนี้ก็มีราคาไม่แพงด้วย ถ้าใครสนใจก็หลังไมค์มาคุยกันนะคะ เดี๋ยวขออธิบายก่อนว่า มันมีอะไรบ้างนะคะ เซตนี้จะมีทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ มีโฟมล้างหน้านะคะ มีโทนเนอร์ มีเซรั่ม day cream night cream นะคะ ชุดนี้เนี่ยเขาก็จะไปทำการ ส่งเสริมทำงาน บนผิวหน้าเราเนี่ยในการเสริมสร้างคอลลาเจนนะคะ อบอุ้มความชุ่มชื้นของผิวหน้านะคะ แล้วก็โดยเฉพาะ ตัว Face Wash ตัวนี้นะคะของ นูสกิน นะคะ ได้ถูกพูดถึงกันค่อนข้างเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะใน YouTube เนี่ยเดี๋ยวลองเสิร์ชเข้าไปดูกันก็ได้นะคะ จะถูกเอามาทดลองเยอะมากๆ ตัวนี้เนี่ยมีความเด่นยังไง มีความเด่นตรงที่ว่าเขามีส่วนผสมของวิตามินซีเข้มข้นนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งวิตามินซีเนี่ย เขาจะเป็น ตัวที่เสริมสร้างคอลลาเจนบนใบหน้านะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวหน้าใหม่ ให้ให้กับผิวหน้าเรานะคะ ทำให้ผิวหน้าเราเนี่ย ริ้วรอยค่อยค่อนข้าง เลือนหายไปนะคะ แล้วก็ ทำให้หน้าเราเนี่ยเม็ดสีผิวบนใบหน้าหยุดสร้างเม็ดสีผิวนะคะ ทำให้หน้าเราเริ่มมีสีที่เท่ากันนะคะ ใช้ไป หนึ่งชุดแรกเนี่ยใช้ได้ สองถึงสาม เดือนเลยนะคะ เราจะเห็นผลได้เลยว่า ริ้วรอยเนี่ย ลดลงหน้าตึงเปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็เม็ดสีผิวบนใบหน้าเราอะพวกฝ้ากระเนี่ยจางลงจริงๆ เอ่อ เดี๋ยว วันนี้ก็ อ้อจะขอทำการทดลองตัวนี้ด้วยนะคะ อ้อก็เห็นแต่เขาทดลองกันใน YouTube นะคะ วันนี้ก็อยากจะลองทดลองจริงๆ ด้วยตัวเองเหมือนกันว่าดูซิว่าจะเป็นจริงเหมือนในคลิปที่เราเคยดูไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าอุปกรณ์ที่จะใช้เนี่ย ก็จะมีน้ำหนึ่งแก้ว ทดลองเหมือนกับเวลาที่เราล้างหน้านะคะ แต่ไม่ได้ไปทดลองในห้องน้ำให้ดูก็จะทดลองตรงนี้เปรียบเสมือนน้ำนี้เป็นผิวหน้าเรานะคะ ขอหยิบยกเบตาดีนตรงนี้ขึ้นมานะคะ ก็ใส่เข้าไปเลย เปรียบว่าเบตาดีน เบตาดีนตัวนี้นะคะ เป็นสารอนุมูลอิสระที่มาทำลายผิวหน้าเรานะคะ อากาศแสงแดดภายนอกนะคะ ที่ทำให้ หน้าเราเกิดริ้วรอย แล้วก็ฝ้ากระนะคะ มาเยือนบนใบหน้าเรา หยอดไปนิดเดียวค่ะ ไม่ต้องเยอะ มันเข้มข้นมากนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ผสมน้ำเลยตัวนี้ คุ้มค่ามาก เฉพาะโฟมตัวนี้ใช้ได้ไม่ต่ำกว่าสามเดือนแน่นอนนะคะ เพราะเราจะใช้นิดเดียวจริงๆนี่คน สังเกตว่าสีของน้ำเริ่มเปลี่ยนไปจริงๆด้วย เคยเห็นแต่ในคลิปนะคะ อันนี้มาทดลองเองจริงๆแล้ว โอเค มั่นใจได้เลยว่าใช้โฟมตัวนี้แล้วหน้าเราสะอาดจริงๆนะคะ แล้วก็เจ้าวิตามินซีเนี่ยจะไปสร้าง ทำให้ผิวหน้าเราเต่งตึงเปล่งปลั่ง มีคอลลาเจนที่เพิ่มมากขึ้น ผิวหน้าเราก็จะยืดหยุ่นได้ดีขึ้น ถามว่าตัวอ้อเองใช้ไหมใช้ค่ะ หลังจากที่อ้อรักษาสิวเนาะ เพราะว่าช่วงก่อนอ้อมีปัญหาสิวเยอะมากนะคะ ได้รีวิวภาพหน้าของตัวเองใน Facebook แล้วเพื่อนๆลองไปเปิดหาดูกันได้นะคะ ก็หลังจากนั้นก็ย้ายมาใช้ชุดหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยค่ะ ก็จริงๆฝ้าอะไรก็มีอยู่นะคะ ถ้าสังเกต แต่จะไม่ค่อยไหลแรงนะคะ แล้วก็พวกปัญหาหลุมสิวด้วยเนี่ย ชุดหนึ่งร้อยแปดสิบก็เขาช่วยด้วยในการสร้างเซลล์ผิวหนังใหม่ใช่ไหมคะ เอ่อ พวกหลุมสิวเนื้อตายต่างๆเนี่ย ก็จะค่อยๆตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆเลือนหายไป ก็เลยประทับใจค่ะ ก็เลยอยากจะขอแนะนำชุดนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆที่มีปัญหา ปัญหาเดียวกันกับอ้อเนี่ยนะคะ ปัญหาค่อนเชื่อว่าทุกคนต้องประสบปัญหา ถ้าไม่เป็นสิวก็จะเป็นกระนะคะ แล้วก็มีริ้วรอยอันนี้แน่นอนว่าเราแก่ขึ้นใช่ไหมคะ อายุมากขึ้นก็คงจะเจอปัญหาเดียวกัน ก็เลยอยากจะแนะนำตัวนี้นะคะ อีกหนึ่งอย่างก็คือขอฝาก ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ สำหรับสำหรับใครสำหรับคนที่มีปัญหาฝ้าแล้วกระที่ที่ ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ ตัวนี้ เขาจะเป็นกรดผลไม้ที่ชื่อว่า เอ เอช เอ Peeling ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ นี่ จะเป็นแผ่นสำลีนะคะ ใช้อาทิตย์ละสามครั้งหลังลงโทนเนอร์ ตัวนี้นะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งแผ่น เช็ดบนใบหน้านะคะ ทิ้งไว้สิบนาที จากนั้นก็ หยิบฝาขาวเนี่ย สำลีขึ้นมาอีกหนึ่งแผ่น แล้วก็เช็ดหน้าออกนะคะ จะทำให้ฝ้าและกระบนผิวหน้าของเราเนี่ย จางลงเร็วมากๆนะคะ ก็ ขอฝากไว้ลูกค้าเคยมารีวิวให้แล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ อ้อได้ทำการโพสต์ใน Facebook ของอ้อไปแล้วด้วยนะคะว่าเขาใช้แล้วคือเขาจะมีปัญหาฝ้าและกระเนี่ยเยอะมากแล้วก็เป็นปื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ สังเกตเลยว่า before and after เนี่ยสีสีของกระเนี่ยคือจางลงมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อชุดนี้ไปแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะให้ ซื้อเข้าเซตกันไปเลยนะคะ ซึ่งราคาไม่แพงค่ะ รับประกันใช้ได้ สองถึงสาม เดือนไม่ต่ำกว่านี้นะคะ บางคนที่ หน้าอาจจะเล็กหน่อยจะใช้ได้สี่เดือนนะคะ โอเค ขอฝากทิ้งท้ายไว้อีกนิดนึงตรงนี้นะคะ สำหรับสาวๆทุกคนนะคะ อย่ารอให้ริ้วรอยแล้วก็ฝ้ากระมันขึ้นซะก่อนนะคะ เราป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ ถ้าคุณยังไม่มีนะคะ มันเป็นลาภอันประเสริฐอีกหนึ่งอย่างสำหรับคุณเลยนะคะ เราทำยังไงคะ นี่ค่ะ ครีมกันแดดค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็อยากให้ทาครีมกันแดดนะคะ ในวันที่จะออกไปนอกบ้านวันที่แดดแรงนะคะ ทาไว้ก่อน ฝากตัวนี้ไว้นะคะ ครีมกันแดดของ นูสกิน Sunrise นะคะ มีค่า เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ต่อต้านรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี นะคะ ตัวนี้ ก็ใช้เองค่ะ ใช้วันที่จะออกไปเจอแดดเนี่ย ทาไว้ก่อนเลย อย่างต่ำครึ่งชั่วโมงก่อนออกนอกบ้านนะคะ ก็เนื้อบางค่ะ ใช้แล้วหน้าไม่มัน แล้วก็ไม่ทำให้เป็นสิวไม่อุดตันรูขุมขนนะคะ ทาแล้วอยู่ได้นานถึง แปด ชั่วโมง แล้วก็กันน้ำได้นะคะ ทาได้ทั้งหน้า ทาได้ทั้งตัว เด็กก็ใช้ได้ ผู้ใหญ่ก็ใช้ดีนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมาก ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ